มาแล้วครับขบวน 418 นะ ขากลับก็ล่าช้าอยู่ประมาณ 27 นาทีนะฮะ แต่แรกช้าแค่ 7 นาที 8 นาทีนะ ก็มาถูกกักอยู่สำราญนะให้รอหลีก 75 นะฮะ จอดอยู่สำราญตั้ง 15 นาทีนะฮะ <laughs> ขากลับได้ฮิตาชินะฮะ 45113 นะฮะ ขาไปได้นะตอมนะ 4137 นะครับ สีฟุ้งฟิ้งเลยนะครับนี่ฮิตาชิเนี่ย
ผู้โดยสารโปรดทราบนะครับที่นี่สถานีเมืองพลที่นี่สถานีเมืองพลผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับจอดเทียบชานชาลาที่2เป็นขบวนรถท้องถิ่นหมายเลขขบวน418รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีหนองคายปลายทางที่สถานีนครราชสีมามีตัวโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้แล้วนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยขอบคุณครับ
เดี๋ยวมีขบวน 560 นะ ตามหลังมานะแต่ว่าตอนนี้น่าจะ ออกท่าพระมาครึ่งทางแล้วนะ 556 ก็กลับมาแล้วแต่ดูแล้วน่าจะมืดนะ ส่วน 558 นี่ไม่ต้องพูดถึง ไม่ได้ถ่ายสักทีนะ ขามาก็ 557 ก็มืดนะ ขากลับก็มืดนะ <laughs> เลยไม่ได้ถ่ายนะ
โปรดทราบนะครับขณะนี้เราในทางสถานีเมืองพลให้สัญญาณปล่อยขบวนรถท้องถิ่นที่ 418 ออกจากสถานีเมืองพลไปแล้วหยุดรับส่งทางผู้โดยสารที่สถานีหนองมะเขือเป็นสถานีต่อไปขอบคุณครับ
ออกแล้วครับ ไอ้ที่ช้านี่ไม่ใช่อะไรนะ รอหลีกรถด่วนนะ <laughs> จอด 15 นาทีนี่ก็โอ้โหถือว่านานนะ <laughs> รอหลีกนะ ให้รถด่วนไปก่อนนะ